กราบสบายดีท่านผู้ชม สบายดี FC ที่เคารพฮัก FC น้องอุ๋งอิ๋ง และก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาในมื้อนี้มาในค่ำๆ รอบดึก เพราะว่าหว่างแลงนี้เจ่ บ่าวลาวก็ได้ไปเก็บกำข้อมูล ไปเก็บกำบรรยากาศเกี่ยวกับงานบุญงานวัด มื้ออื่นนี่ก็จะออกพรรษาแล้ว แต่ว่าทางหลวงพระบางนี่เขาเจ้าหลิ้นกัน 3 มื้อ 4 มื้อพู้นได๋ เริ่มแต่มื้อวานนี้มื้อทำอิด แล้วมื้อนี้มื้อที่ 2 มื้ออื่นเป็นมื้อที่ 3 ออกพรรษา แล้วมื้อฮือเป็นมื้อที่ 4 นี่เป็นบุญใหญ่ คือบุญไหลเฮือไฟ คือทุกบ้าน ทุกหมู่บ้านจะเฮ็ดเฮือไฟมาแห่เป็นขบวน แล้วก็เอาไปประกวดกันอยู่ที่ปากน้ำคาน ป่องใส่น้ำของ แล้วก็ประกวดได้ผู้ชนะแล้ว ได้บ้านชนะแล้วก็จะเอาไหลลงไปแม่น้ำของ ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามเนาะ วันที่ 18 นี่หลังออกพรรษามื้อหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนี้เจ่ บ่าวลาวก็กลับคืนมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้ว ก็เลยมาเห็นข้อมูลข่าวสาร มาเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะ ไปเบิ่งซ่อง ไปแอบจอบเบิ่งซ่องของยายไล ซ่องพ่อกานต์ชัย ได้ภาพบรรยากาศเด็ดๆ ได้คลิปเด็ดๆ ได้เห็นฮอยยิ้มของน้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้นะ ฮู้ว่าเป็นจั่งใด เบิ่งแต่ต้นจนจบก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะของหลังเวทีหั้นแหละ ก็มีการหยอกล้อหยอกไยกันต่างๆ ยายไลก็ไปถ่ายภาพบรรยากาศนำอุ๋งอิ๋ง ก็เห็นพ่อเอก ช่วงนี้พ่อเอกตุ้ยตุ้ยเนาะ พ่อเอกคือว่าตุ้ยดีตุ้ยดักแท้เนาะ แต่บ่ตุ้ยส่ำแม่หน่อยเนาะ ตุ้ยรูปร่างผู้ชายนี่จะตุ้ย ตุ้ยลักษณะแบบนี้นี่ ตุ้ยงาม ตุ้ยพีดีงาม พ่อเอกเนาะ แต่ว่าสีผิวลาวอยากคล้ำๆ หน่อยนึงแหละ ตามสไตล์ลาวหั้นแหละเนาะ เห็นนั่งอยู่ อุ๋งอิ๋งก็มีหมอนอิง แล้วก็มีการหยอกล้อกันระหว่างพ่อนนท์ อุ๋งอิ๋ง แล้วก็ช่างแต่งหน้าชื่อว่าแองจี้เนาะ หลังจากที่ลมกันไปลมกันมา ถ่ายคลิปหลิ้น เห็นภาพบรรยากาศอยู่หลังเวทีแล้ว หลังจากนั้นก็ได้โทรหาแม่หน่อยเนาะ ได้โทรหาแม่หน่อย พ่อกานต์ชัยก็นั่งทางข้างอุ๋งอิ๋งนั่นแหละ นั่งอยู่ในเตียงอยู่ในแคร่หั้นแหละ ลมกันกับแม่หน่อย เห็นฮอยยิ้มอุ๋งอิ๋ง โอ้ย เว้าหยอกเว้าไยกันต่างๆ นานาเนาะ เดี๋ยวก็แคปภาพเอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง เอารูปนี่ก็เอาขึ้นหน้าปกหั้นแหละ เห็นบ่ เห็นฮอยยิ้มของอุ๋งอิ๋ง เห็นฮอยยิ้มของแม่หน่อยบ่ แน่ แม่หน่อยนี่หน้าชื่นตาบาน หน้าเบ่งบาน คือสิโล่งอกโล่งใจเนาะ ที่ว่าเคลียร์หลังบ้านให้แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ดีอกดีใจนำ และก็ได้ยินข่าวแว่วๆ ว่า เม่หน่อยก็น่าจะได้กลับมาด่วนแล้วแหละ มาการมางานพี้เนาะ แล้วมื้อนี้ทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่หลิ้นอยู่ไสเนาะ เจบ่าวลาวกะบ่ได้ติดตามเบิ่งช่วงหว่างแลงนี่ เพราะว่ากะเกียมไปหลิ้นบุญวัด ฟ้าวไปเก็บภาพบรรยากาศมา เพราะเจบ่าวลาวมีสองช่องยูทูบเนาะ ไปเก็บกำบรรยากาศ ไปถ่ายคลิปเอาลงอีกช่องหนึ่งเนาะ ช่องนั้นเฮ็ดเกี่ยวกับเจพาเลาะ จะเลาะถ่ายคลิปเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยว คลิปเกี่ยวกับการหาปูหาปลา การหากินหาอยู่ อยู่แบบท้องถิ่นสไตล์แบบลาวๆ เนาะ แต่ว่าสำหรับช่องนี้ก็สิเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับหมอลำเนาะ มุ่งเป้าไปใส่หมอลำ โดยเฉพาะคือเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เฮ็ดข่าวเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งของพวกเฮานี่แหละเนาะ ปัจจุบันนี้ช่องนั้นก็เริ่มกำลังจะผ่านกฎการหารายได้เนาะ ทะลุ 1,000 กว่าแล้ว ยังเหลือแต่ชั่วโมงเบิ่งนี่ ยังอีกประมาณ 1,000 กว่าชั่วโมง ก็คาดว่าอีกเดือน 2 เดือนนี้ก็น่าจะเปิดสร้างรายได้แล้วอีกช่องนั้นเนาะ หลังจากโทรหาแล้วจับใจความได้ใจความหนึ่ง ด้วยความฮักความแพงของพ่อกานต์ชัยของยายไล มีต่อน้องอุ๋งอิ๋ง มีต่อครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ทั้งๆ ที่ยายไลนี่มาปีนี้เพิ่นก็สละสิทธิ์สละโตแล้ว บ่อยากขึ้นฟ้อนขึ้นลำ การบ่อยากขึ้นฟ้อนขึ้นลำของพ่อกานต์ชัยนี่มี ตามที่เจบ่าวลาวเบิ่งแล้วมีสองเหตุผลเนาะ เหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพของลาว เรื่องแข้งเรื่องขาก็บ่อยากแข็งแฮงแล้วเนาะ อันเรื่องที่สองมาตามที่สังเกตเบิ่ง หนึ่งมาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นวงหมอลำแห่งยุค วงหมอลำแห่งโซเชียล มีคนมาสมัครคืนคืนหนึ่งนี่ โธ่ เป็นสิบสิบปีที่ผ่านมานี่ แล้วก็ฮับเอา เปิดโอกาสให้เด็กน้อยวัยรุ่นขึ้นมานี่ มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่จักกี่คน ปีกายนี่เป็นเกือบสิบสิบคนได๋ เพราะเกียมใส่วงสองแน่ และพ่อกานต์ชัยอาจจะมองเห็นจุดนี้ อาจจะตัวเองก็อายุแก่แล้ว ด้วยสุขภาพบ่แข็งแรงแล้ว อยากเปิดโอกาสให้รุ่นน้อง ให้รุ่นลูกรุ่นหลาน เพิ่นเข้ามามีบทบาท ให้เพิ่นมาสร้างโตตนเนาะ ปัจจุบันนี้ยายไลนี่ พ่อกานต์ชัยนี่ไผๆ ก็ฮู้จักลาวแล้วแหละเนาะ ลาวโด่งลาวดังอยู่แล้ว เป็นมือยูทูบเบอร์มือหนึ่ง ถัดจากช่องใหญ่ ถัดจากบอสโจไปแล้ว ปัจจุบันนี้ เพิ่นเลยอยากเปิดโอกาส ถึงว่าเพิ่นบ่ได้ขึ้นแสดง แต่ก็บ่แม่นว่าจะให้เพิ่นออกจากวงการนี้ไป เพิ่นยังอยู่ในวงสาวน้อย บ่ว่าจะเป็นวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ วงสาวน้อยหนึ่ง เพิ่นยังอยู่หั่น เพิ่นสามารถไปได้ทั้งสองวง เพราะมอบหมายให้เพิ่นเป็น เขาเอิ้นว่าหยัง เป็นผู้ไปถ่ายภาพบรรยากาศเนาะ ทั้งสองวงนี่ และพ่อกานต์ชัยนี่เซ็นสัญญากับบอสโจ ได้ยินว่าบ่มีกำหนดเลยบ่หือ เซ็นใส่คือจำบ่ผิดแม่น 23 ปีบ่ หมายความว่าบ่มีกำหนดนะ คือยายไลนี่จะเป็นรุ่นสืบทอดไต่เต้าไปเป็นคือพ่อแหลม ถ้าพ่อแหลมมื้อใดที่บ่แสดงแล้วไปบ่ได้ ย่างบ่เป็นแล้ว ก็ยังสิได้กินเงินกินคำ เงินค่าน้ำพักน้ำแรงอยู่คือเก่า กลายเป็นผู้เฒ่าค้ำวงไปเนาะ พ่อกานต์ชัยก็เป็นโหมดเดียวกันกับพ่อแหลม แบบเซ็นสัญญาแบบเกือบบ่มีกำหนด แบบบ่ออกจากนี่แล้วหั้นน่ะเนาะ แล้วฮู้บ่ว่าเป็นหยังมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ จึงเว้าเรื่องราวของพ่อกานต์ชัย เพราะพ่อกานต์ชัยฮักอุ๋งอิ๋งบ่มีข้อแม้ ฮักอุ๋งอิ๋งบ่มีข้อกำหนด ฮักอุ๋งอิ๋งบ่หวังสิ่งตอบแทน มีแต่จะเฮ็ดเพื่อครอบครัวอุ๋งอิ๋ง มีแต่จะเฮ็ดเพื่อโตน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วมื้อนี้นะ ด้วยความพ่อกานต์ชัยเข้าอกเข้าใจโตน้องอุ๋งอิ๋ง เข้าอกเข้าใจครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋ง เห็นว่าห่างกันมาหลายมื้อ อุ๋งอิ๋งก็โพสต์หาแม่หน่อยมื้อหนึ่งละรอบสองรอบ เห็นแม่หน่อยก็โพสต์หาอุ๋งอิ๋งตลอด ดังนั้นพ่อกานต์ชัยจึงอดใจบ่ไหว เอ่ยปากขึ้นมาว่าจั่งใดติ เอ่ยปากเสนอโตว่าจะไปเฝ้าเฮือนเฝ้าซานอยู่ที่บ้านหนองคูแทนแม่หน่อย แล้วก็จะให้แม่หน่อยเข้ามาเดินสาย ไปคู่งานไปคู่การ พาอุ๋งอิ๋งไปฮ้องไปลำไปขับไปลำ เห็นบ่ พ่อกานต์ชัย นี่ยกให้เลยนี่ ข้อยยกโป้ให้เจ้าเลยนี่ เป็นพ่อแห่งชาติคนหนึ่งเลยเนาะ พ่อกานต์ชัยนี่ดีดี บ่ว่าจะดีนำครอบครัวอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าจะดีนำโตอุ๋งอิ๋ง ดีนำหมดทุกคน โดยเฉพาะคือปอมแปมอะ น้องเบียร์ อาจารย์บาสอะ ลูกๆหลานๆคนใดที่มาอยู่นำลาวนี่ ถ้าผู้ใดบ่อายลาว กล้าเข้ามาหาลาวนี่ ลาวดูแลเบิ่งแยงหมด สมกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ประจำวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ถือว่ายกมือให้เลย ยกมือ ยกมือ ยกมือให้อีหลี พ่อกานต์ชัยนี่เนาะ จะเป็นเรื่องจริงหรือจะเป็นเรื่องเว้าเล่น อันนี้ก็บ่ฮู้ แต่ให้พวกเฮาติดตามเบิ่ง คันถ้ากรณีว่าแม่หน่อยตอบรับนี่ แนวใดพ่อกานต์ชัยก็ต้องไป เพราะเอ่ยปากเว้าแล้ว แล้วพ่อกานต์ชัยบ่ไปบ่ได้ ลาวฮักครอบครัวนี่อยู่แล้วเนาะ อุ๋งอิ๋งก็บ่ฮู้นะ ผู้ใดฮู้ พ่อกานต์ชัยก็มีครอบมีครัวแล้วบ่ มีลูกมีเต้าแล้วบ่เนาะ ก็อยากฮู้ที่ไปที่มาของลาว ข้อยนับถืออีหลีพ่อกานต์ชัยเนาะ ข้อยฮู้จักอุ๋งอิ๋งส่วนใหญ่ก็มาจากช่องพ่อกานต์ชัยกับช่องใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหละ ส่วนใหญ่ข้อยจะเบิ่งช่องใหญ่ ต่อมาก็เบิ่งช่องยายไล แล้วก็ช่องเสี่ยนนท์ ช่องพ่อยุทธตะกี้ เบิ่งแต่สามช่องสี่ช่องนี่แหละเนาะ เอา คลิปนี้ก่อนนอน เอาคลิปดีๆ เอาคลิปมีฮอยยิ้มมาฝากมาต้อนท่านผู้ชม เพียงส่ำนี้แหละ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ไผมีหยังก็เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ให้เจบ่าวลาวแหน่นะ อย่าสู่เลื่อนผ่านหลาย สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละ สบายดี